เพื่อนข้าราชการและทหารกองประจำการที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน7ในวันนี้ การเดินทางมาตรวจเยี่ยมสายวิทยาการของผมและคณะ นอกจากจะมาเพื่อรับทราบข้อมูลผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ผมยังต้องการมาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจทุกท่านในการปฏิบัติหน้าที่ กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน7ได้รับมอบหมายภารกิจที่สำคัญในการใช้กำลังเพื่อป้องกันและรักษาความปลอดภัยที่ตั้งให้รอดพ้นจากภัยคุกคามต่างๆ อีกทั้งภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในบทบาททหารของชาติ ผมขอฝากให้พวกเราทุกคนยึดมั่นในความกล้าหาญอดทน มีความเสียสละ และจงรักภักดี ให้ระลึกในจิตใจของพวกเราอยู่เสมอตลอดชีวิตรับราชการ สำหรับทหารกองประจำการ พวกท่านทั้งหลายคือผู้ที่เสียสละเข้ามารับใช้ชาติ เพื่อให้ประเทศมีความพร้อมหากต้องตกอยู่ในภาวะสงคราม และในยามที่ประเทศประสบภัยพิบัติต่างๆ โดยจะเห็นได้ว่าทหารเป็นหน่วยงานแรกเสมอ ในการเข้าแก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมจึงอยากให้พวกท่านทุกคนมีความภาคภูมิใจ และตระหนักถึงความสำคัญในหน้าที่ของตน สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ข้าราชการและทหารกองประจำการทุกคน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้กับประเทศชาติและกองทัพอากาศต่อไป